ก็สวัสดีครับก็ผม SadizerZ ตามเคยครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อย่างแรกนะครับผม สาเหตุที่เรากด Highlight นะครับผม auto นะครับผมเราจะไม่กด Highlight นะครับผม วิธีทำนะครับผม ไปที่ตัวโปรแกรมเลยครับ Automatic นะครับผม เสร็จแล้วให้ไปที่ Bingo กดปล่อยก่อน เสร็จแล้วมาที่โปรแกรม Highlight นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับผม กดที่ดวงตา File Image นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Shift ค้าง แล้วก็ลูกศรขึ้น ลูกศรขวา เอ้ยลูกศรซ้าย นี่ครับ มันจะขยายเห็นไหม มันขยายสุดได้ประมาณนี้ครับผม ให้เราก๊อปคำนี้เลย เอากะระยะให้มัน เข้ากันนะครับผม เอาให้สุดเลย ประมาณนี้ นะครับ ให้มันอ่าน เอาคำว่าต่อก็ได้ เอาคำว่าไปเดี๋ยว เรียบร้อย นี่ครับคำว่าไป เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้ว <coughs> ไปที่ Add Capture นะครับ แล้วก็ Cut BMP ลูกศรซ้าย ลูกศรขึ้น ประมาณนี้ หาคำว่า กับต่อ เห็นนะ เสร็จแล้วก็ Add Capture ใหม่ครับผม Cut BMP ใหม่ โอเค เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับผม ติ๊ก ติ๊ก ปรับเป็น 100 ms นะครับผม เสร็จแล้วก็ กด add picture กดต่อไป เสร็จแล้วก็ มาที่ตัวนี้ต่อ นะครับ กดโอเคไปก่อนเลย แล้วค่อยมาแก้ใหม่ เพราะว่าผมจะแก้ตรงนี้ add picture cut BMP เดี๋ยวนะ โอเค cut BMP เมื่อกี้มันเป็นสีแดงใช่ปะเราปรับให้เป็นสี เขียว โอเค เนี่ยมันสุดได้แค่นี้ครับผม ได้ปะมาละ Add Capture Cut BMP ลูกศรซ้าย ขึ้น สำหรับใครที่เวลามันอ่านนะก็คือมันอ่านคำว่า HON Live ใช่ไหม ให้ตั้งค่า BMP Simulate ปรับ 80% ก็ได้ ลองดูนะผม ก็ประมาณนี้แหละเสร็จแล้วกดโอเค ตั้งค่าเป็น 100 ms ครับผม 100 ms Copy แล้วก็วางใหม่ เสร็จละเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเราทดสอบดีกว่า โอเค เห็นไหมผ่านละ แล้วก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็ สำหรับใครที่นะครับผม เป็น 4 นาทีนะ ของผมทดสอบแล้วก็คือมันได้ตลอด ที่ 4 นาทีก็คืออยู่ที่ว่าเราไม่ได้แคคหรือเปล่า นะครับ วิธีการแคคนะ โหลดเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะมีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งก็คือโฟลเดอร์ crack โฟลเดอร์ตัวหนึ่งเป็นโฟลเดอร์ crack นี่ครับตัว crack อยู่นี่ แต่ของผม crack เรียบร้อยแล้ว <coughs> เมื่อถ้าเราจะ crack ใช่ไหม กดนี้คลิกขวา Open File Location เมื่อเราโหลดแล้วติดตั้งเสร็จใช่ไหม คลิกขวาที่โปรแกรมตัวนี้ แล้วก็ Open File Location นะครับ แล้วก็เอามาวางใส่ตรงในนี้เลย ในเนี้ย เสร็จแล้วก็ลองใช้ตามปกติดูครับผม เพราะที่ผมใช้ก็คือมันปกติครับ มันไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ ส่วนใครจะแก้ตัวให้ มันไม่แหลกเกินไปอ่ะ หรือว่ามัน ลื่นเกินไปอ่ะ เนี่ยลองปรับตรงนี้ดูครับผม มันเป็นการ delay ครับผมนะ ก็คือ 1,000 เท่ากับ 1 วิครับผม 100 ก็คือมันจะไวกว่าเสี้ยววิ คือมันจะกด auto ไปเรื่อยๆอ่ะ ก็คือตรงเนี้ยมันแบบ จะพูดยังไงอ่ะ ตัวนะผมกดคลิกหนึ่งทีปุ๊บ 1 2 3ปุ๊บ 1 2 3ปุ๊บ อันนี้คือการคลิก3ทีนะครับ ก็คือ1 2 3ก็คือ3วิอะไรประมาณนี้ เท่าที่ผมอธิบาย นะครับ ใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ